สวัสดีค่ะ แม่น้อยทำสวนค่ะ พามาดูดินที่แม่น้อยหมัก ในกระถางนะคะ ด้านล่างสุดเลยก็จะเป็นใบไม้ค่ะ ใบไม้ใส่ไปเต็มกระถางเลยนะคะ แล้วก็ปุ๋ยคอก ถ้ามีหินเก็บออกนะคะ ปุ๋ยคอก แล้วก็เศษอาหารลงไป เศษอาหารหนึ่งวันนะคะ เศษอาหารในครัวเรือนหนึ่งวันใส่ไป แล้วก็ดินค่ะ ถ้าเรามีใบไม้ที่เราตัดแต่ง กิ่งใบออกใบไม้สดนะคะ หรือหญ้าสดก็ใส่ลงไปค่ะ นะ แล้วก็เอาดิน มากลบ อ่า ไม่ต้องเยอะนะคะ ดินกลบลงไปมันก็จะพอดีเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราขยันที่จะมา เอ่อ คุยคุยเขาเนี่ยนะคะ เขาก็จะเป็นเร็วค่ะ เขาจะย่อยเร็วนะคะ เอาเสียมก็ได้มางัดงัดเขาหน่อยนะคะ ให้อากาศเขาได้เข้าไปนะคะ ข้างใน ให้อากาศเขาได้ผ่านเข้าไปข้างในนะคะ แบคทีเรีย พวกจุลินทรีย์ต่างๆ เขาจะได้ทำงานเร็วขึ้นค่ะ ลืมบอกไปว่ารดน้ำหมักอะไรก็ได้ที่เรามีอยู่นะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ฮอร์โมนนมสด เอ่อ หรือว่าจะเป็นจุลินทรีย์จาวปลวกนะคะ ซึ่งแม่น้อยก็มีทุกอย่างที่พูดมานะคะ ก็ผสมน้ำอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ เขาก็ไปช่วยกันทำงานเนาะ อย่างสมมุติว่าจุลินทรีย์จาวปลวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ทำงาน ห้าเปอร์เซ็นต์ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็จุลินทรีย์อะไรอะ นมสดนะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย อย่างละนิดอย่างละหน่อย หมายถึงว่าการทำงานของเขานะคะ เราก็ไม่รู้ว่าอะไรที่ทำงาน ตัวไหนที่ทำงานดีที่สุดนะ เราไม่รู้เราก็ใส่ผสมกันไปเนาะ นะคะ เสร็จแล้วก็ หมักกัน หมักไว้ เอ่อ แม่น้อยหมักเอาไว้หนึ่งอาทิตย์นะคะเนี่ย หนึ่งอาทิตย์แล้วก็มาเนี่ย มาพรวนอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ลงไปใบมงใบไม้ที่หล่นๆนะคะ แล้วก็มาพรวนอย่างเงี้ยค่ะ กระถางนี้ก็เหมือนกันค่ะ ครบหนึ่งอาทิตย์แล้วค่ะ ดินบ้านแม่น้อยเนี่ย ดินเป็นดินในสวนนะคะ ไม่ได้ซื้อเพราะว่าเรามีดินในสวน เนาะ เราก็ลดค่าใช้จ่ายลงไปได้นะคะ ไม่ได้ซื้อดินขุยมะพร้าว เอ่อ แกลบอะไรเหมือนที่เขาหมัก แบบ เอ่อที่ใช้วัสดุที่ต้องซื้อนะคะเนี่ยของแม่น้อยจะเป็นหญ้าเห็นไหมคะจะเป็นหญ้าด้านล่าง อุ้ย แรงไปนิดนึง จะเป็นหญ้าเป็นเศษอาหารด้านล่างค่ะ ต้องใช้เวลาหมักนิดนึงนะคะแต่ว่าเวลาที่เขาเป็นแล้วเนี่ย ดินจะนุ่มมากแล้วก็เนี่ยค่ะปลูกผักก็จะงามมากแล้วก็ประหยัดมากเลยค่ะ ประหยัด เนี่ยค่ะ นี่เห็นไหมกระถางนี้แม่น้อยก็ทำแบบนี้แล้วค่ะ ทำแบบนี้ ทำแบบนี้เลยเห็นไหมคะกระถางนี้ค่ะ ฟูหมัก นะฟูหมัก เนี่ยค่ะ อ่ะพรวนดินให้เขาหน่อย ฟูหมักในกระถางนี้แม่น้อยก็หมักดินอย่างเงี้ยค่ะ น้องจะงามทนนะคะจะทนเขาจะแข็งแรงกว่ากว่าการหมักแบบ ที่ใช้วัสดุที่เป็นพวกเอ่อ ขุยมะพร้าวเกล็บดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแม่น้อยคิดว่านะคะสารอาหารจาก เศษอาหารในครัวเรือนแล้วก็ใบไม้แห้งหญ้าแห้งหญ้าสดกิ่งไม้ ที่เราตัดแต่งกิ่งทิ้งอะค่ะเราตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะขนาดนี้ตัดแล้วก็ ใส่ใบไม้ให้เต็มแล้วก็ใส่ กิ่งไม้ที่เราตัดเล็กๆอะค่ะกิ่งไม้กิ่ง ใบไม้ นะคะใส่ลงไปแล้วก็ใส่เศษอาหารนะคะเศษอาหารนี่สำคัญมากนะคะเป็นการกำจัดขยะในครัวเรือนเนาะ ใส่ลงไปเศษอาหารลงไปแล้วก็มีขี้วัวโรยหน้านะแล้วก็เอาดินทับลงไปอีกทีหนึ่ง ดินเนี่ยจะน้อยนะคะเพราะว่า เราต้องการให้โปร่งใช่ไหมคะเราต้องการให้ กระถาง ที่เราปลูกต้นไม้เนี่ย โปร่งแล้วก็ไม่หนักเวลายกก็จะยกไม่หนักนะคะเนี่ยกระถางแม่น้อย ใบใหญ่มากนะสูง สูงนะคะเนี่ย นี่เซรามิกนะคะที่แม่น้อยเคยปลูก กวักมรกตอะไรอะ ไม้ประดับอะค่ะ แม่น้อยก็ได้หันมา ปลูกผักนะคะเพราะว่าผักกินได้เนาะ อันนี้ก็ประดับได้ค่ะ ผักก็ประดับได้กินได้อร่อยมีประโยชน์ปลอดภัยนะ แม่น้อยก็เลิกปลูก ไม้ประดับนานแล้วค่ะ หลายปีแล้วเนาะแต่ว่ากระถางเซรามิก ก็ยัง สวยยังทนอยู่นะ ราคาค่อนข้างแพงแต่เขาทนค่ะทนมากเลย เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ แล้วก็รดน้ำหมักทุกวันค่ะน้ำหมักก็ผสมกันอย่างละนิดอย่างละหน่อยรดราดทุกวัน เนี่ยค่ะ เห็นไหมน้องจะแข็งแรงค่ะ แข็งแรงเนี่ยนะ เห็นไหม กระถางนี้ก็เป็น เอ่อแม่น้อยตัดแต่งใบของ ต้นต้นไม้ เนี่ยค่ะต้นผักต้นหญ้านี่แหละแล้วก็เอามาทำเหมือนเดิมค่ะใส่ใบไม้ลงไปเต็มกระถางใส่เศษอาหารลงไป นะกิ่งไม้กิ่ง ใบไม้หญ้า หญ้าสดนะคะเพราะว่าเรามีใบไม้แห้งก้นกระถางแล้วเราต้องใส่กิ่งไม้ใบไม้นะหญ้าที่สดๆนะคะลงไปใช่ไหมชั้นที่สองชั้นที่สามก็คือเศษอาหารในครัวเรือนนะคะโรยหน้าด้วย ปุ๋ยคอกนะแล้วก็ดินโรยๆกลบ ดินกลบพอมิด มิด เศษอาหารนะคะ นะเขาจะได้ ไปย่อยนะเศษอาหารให้เรานะคะจะได้ไป จะไม่ได้มีมีไม่มี ไม่มีตัวอะไรอะเข้าไป มาลงแมลงมามา มายั่วเยี้ยนะคะเนี่ยดินเอาช่วยได้ตรงนี้ละค่ะ นะแต่ถ้าใส่ลงไปเยอะก็จะทำให้ แน่นนะคะอย่าใส่เยอะเนาะ ประมาณนี้นี่ก็แม่น้อยก็ เนี่ยค่ะหาอะไรมาปิดปิดเอาไว้กัน น้ำกันฝนตกลงไปนะคะ เขาจะย่อยได้ดีนะคะถ้าเราควบคุมความร้อนด้านบนใช่ไหม ไม่ให้แดดลงโดนโดยตรงไม่ให้น้ำไหลเข้าไปได้อย่างเงี้ยค่ะเขาจะย่อยได้ดีค่ะ กระถางนี้ก็เหมือนกันค่ะหมักเอาไว้ เนี่ยค่ะ อันนี้ ไม่มีอะไรมาคลุมค่ะ ไม่มีอะไรมาคลุมน้ำจะไหลเข้าเยอะเดี๋ยวแม่น้อยต้องไปหาอะไรมาคลุม หาวัสดุคลุม มีอยู่แหละเดี๋ยวไปหามา มามาครอบเอาไว้เนี่ยค่ะถ้าถ้าเราไม่ไม่หาอะไรมาครอบเอาไว้น้ำเขาจะไหลเข้ามา เต็มนี้แล้วก็ล้นเอาชะล้างเอาจุลินทรีย์ที่เรา ใส่ลงไปเนี่ย ออกมาตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นต้องหาอะไรมาคลุมคลุมเอาไว้นะคะหามาปิดเอาไว้แบบนี้นะ เนี่ยค่ะนี่เป็นกระถางเซรามิกของแม่น้อยนะ นี่ก็อีกกระถางหนึ่งค่ะ นี่เอา อ่า เปลือกมะพร้าวมา เนี่ยคลุมคลุมดินให้เขานะคะ เพราะว่ากลางวันอากาศร้อนค่ะ นี่เห็นไหมฟูหมัก งามไหมคะปลูกเป็นไม้ประดับได้ด้วยนะคะฟูหมัก นะไม้ในกระถางอันนี้ก็เป็นผักโขม ผักโขมเอาไว้ทำพันธุ์นะคะ ออกดอกแล้ว อันนี้ก็เป็นฟูหมักในกระถางเซรามิกเหมือนกันค่ะ เห็นไหมกระถางสวยๆก็มาปลูกผักสวยๆได้เห็นไหมคะ เนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็อยู่ในกระจาด อยู่ในกระจาดอีกทีหนึ่ง แล้วก็วางซ้อนบนกระถางอีกทีหนึ่ง ต้นก็ใหญ่เท่าเพื่อนแล้วค่ะ เห็นไหม อันนี้เป็นขาในกระถางของแม่น้อยนะคะ กระถางไซส์ใหญ่อะค่ะ เบอร์ใหญ่ นี่เอาขามาลงไว้เนาะ เดี๋ยวค่อยดูว่า จะโตได้แค่ไหน นี่ก็ฟูหมักค่ะ ในกระถางไม่เล็กไม่ใหญ่มาก ฟูหมักแม่น้อยมีหลายต้นค่ะ เพราะว่าเขาสวยอ่ะแม่น้อยก็ชอบปลูกเอาไว้บางทีก็ ไม่ค่อยได้กินหรอกค่ะ เอาไว้ดูสวยเขียวดีนะคะ เห็นไหม กระเจี๊ยบนี่ก็โตละ กันอันนี้ให้เขา กันแมลงกันหอย ที่จะมากัดกิน จะไปปลูกตรงไหนเนาะ โตแล้วค่ะ ลงดินได้แล้วเนี่ย แก้วโยเกิร์ตอย่าทิ้งนะคะ นี่ เห็นไหม เอามาเพาะกล้าได้หมดแล้วค่ะ เดี๋ยวหาที่ปลูก เอ้ยหาที่ปลูกก่อน อันนี้มะเขือคืนมะเขือคืน มะเขือคืนจ้า ชิมแล้ว ชิมแล้วคืน ใส่ส้มตำก็แซ่บนะคะเนี่ย อันนี้เริ่มเหลืองแล้ว ลูกเริ่มเหลืองแม่น้อยชอบให้ออกเหลืองๆหน่อยนะคะ กินอร่อยดี อยู่กับ เอ่อ พวงคราม พวงคราม ยังไม่ค่อยดอกยังไม่ค่อยเยอะค่ะ เดี๋ยวดอกเยอะๆจะมาถ่ายให้ดูเนาะ ไหนดูมะเขือไปก่อนนะคะ มีลูกไหมนี่มีอยู่ค่ะลูก กินกับน้ำพริกปลาร้านี่อร่อยมากเลยนะคะมะเขือคืน ไปแล้วจ้ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆ ทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจแม่น้อย ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ